เจนนี่โชว์เปิดคลิป คลิปเปิดขวดไวน์นะครับผมการเปิดขวดไวน์ที่ถูกวิธีนะฮะ ต้องเปิดแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นไวน์จากต่างประเทศนะครับผมเราได้มาจากประเทศลาวนะ <laughs> มาไกลมาก เดินทางมาเก้าร้อยกิโล นะฮะการเปิดขวดเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นไวน์ฝรั่งเศสมาจากบอร์โดใช่ป่าวะ ใช่นะ โอ้โหเปิดได้ไหมเนี่ย
ดึง เอ๊ะ
หมดหมดแรงดึง
เวรกรรม
เออว่ะดึงยากจริง
อ้าวจริงดิ
ต้องเอาขาหนีบเอาขาเท้าเท้าหนีบ
ต้องต้องเอาเท้าจับแล้ว มันมันเปิดยากขนาดนั้นเลยเหรอ การเปิดขวดนี้ต้องใช้เวลาต้องใช้คนถึงสองคน
เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละดังบ๊อบ
ปุ๊บโอ้ยเปิดได้แล้วไวน์ของนอก
เรื่องทำลายล้างบอกสามีหนูค่ะ
อันนี้คือไวน์จากต่างประเทศนะครับผม
อย่าแดกอย่างนี้เลยแม่
<laughs> เอ้า กินให้หมดก่อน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 หมดก่อน
เดี๋ยวกันเอ๊ะเอ๊ะกินกัน
เอานี่หมดจากเนี่ย นี่แก้วไข่วะแก้วผม
จะใช่
เออไม่อร่อยเลย ผมว่าคนนี้อร่อยขึ้นนะ อ่ะอ่านว่าอ่านว่าแม่
อิตาลี ชิลีออสเตรเลีย
แกรนแกรน
เทศเฮียอะไรเนี่ย <laughs> ใช่เหรอ
สีมันออกสีส้ม
โอ้โหสีลำพันธ์สีลำพันธ์
เหมือนสีกาแฟ
พอพอพอ
เหมือนสีกาแฟ ป้าจะแหกปากทำไมน่ะ
เมา เดี๋ยวเขาดูหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อน
หลังชิงช้า
สีอย่างนี้มันต้องเป็นไวน์ฝรั่งเศสแน่นอน ใช่เปล่าวะ
สีน้ำตาลค่ะ
ใช่ ฝรั่งเศสชอบโนบา
อ๋อมันเขียนว่า ฟลานแม่ฟลาน
French ฝรั่งเศส French
โอเคแม่ชิมชิมบ้างดิว่าเป็นไงรสชาติ
รสชาติไม่ผ่าน
อ้าวชิบหายแล้ว
แต่คงจะโคตรเมาเลยแหละ
หนูเคยเห็นต่อ
คงจะโคตรเมา คงจะเกิน
ใช่ขวดที่สามแล้วก็คงจะโคตรเมาเลยแหละ
เคยเห็นต่อ
เท่ากับว่านั้นสองลิตรหนึ่งลิตร สองลิตรสี่ลิตรอ่ะ กินมาเนี่ย ถ้ากินหมดนี่ก็คือสี่ลิตรสี่ลิตรก็คือถ้าไม่เมาก็โคตรเมาอ่ะ แม่งแดกแดกไวน์กลางวัน
เอาเดี๋ยว พี่พี่ก็ชื่ออะไรนะ
เอเอ
พี่เอเอากินให้หมดแล้วต่อต่อ เอาแล้วคนอื่นไปไหนกันหมดเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็มา